คลิปที่ผมลงไว้นะครับโหตอนนั้นผมดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากนะที่ผมได้ขึ้นคอนเสิร์ตร่วมกับพี่ๆวงสินเจริญบราเธอร์นะครับแล้วก็พี่ป๊อดโมเดิร์นด็อกนะฮะพอผมนำคลิปกลับมาลงนะที่แจมโซโล่กีตาร์เพลงบุษบานะโหคนเข้ามาดูเยอะมากๆนะครับเข้ามาชื่นชมเข้ามาคอมเมนต์อะไรต่างๆขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเหตุการณ์วันนั้นคือตื่นเต้นมากๆครับเริ่มจากพี่บอมสินเจริญเนี่ยบอกผมนะครับว่าอยากจะให้ผมขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันไปแจมโซโล่กีตาร์ไปแจมเล่นกีตาร์ด้วยกันประมาณ3เพลงนะครับตอนนั้นก็คือมีเพลงบุษบาของโมเดิร์นด็อกนะครับมีเพลงซมซานของโลโซนะครับแล้วก็เพลงลมหายใจนะครับอันนี้เท่าที่จำได้นะแล้วก็ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ3เพลงนี้เราก็ขึ้นไปเล่นโอ้โหบรรยากาศสนุกสนานมากนะแล้วก็ตอนนั้นนะฮะไม่มีสคริปต์อะไรนะว่าผมจะขึ้นตอนไหนครับรอพี่บอมเรียกอย่างเดียวนะครับแล้วพี่บอมก็เรียกขึ้นไปบรรยากาศตอนนั้นโอ้โหมันสุดๆนะครับได้เห็นพี่ป๊อตร้องเพลงแล้วเราเล่นเพลงให้พี่ป๊อตอะบุษบาที่เขาฝึกมาตั้งแต่เด็กอะ เราขึ้นไปซัดเป็น power chord โอ้โหมันมากแล้วโซโล่เหยียบวาล์วไปด้วยอ่ะโอ้โหช็อตนั้นแบบมันมากๆนะครับเล่นแบบมึนๆงงๆตื่นเต้นด้วยนะครับแล้วก็ช็อตเด็ดก็คือเพลงลมหายใจอ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะคีย์ G ตีคอร์ดอะไรปกตินะครับทีเนี้ยมีช็อตที่แบบต้องแจมโซโล่กีตาร์ทุกคนแล้วผมไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีท่อนแจมโซโล่กีตาร์ให้เรา improvise นะครับอยู่ดีๆพี่บอยสินเจริญนะส่งมาเลยเต้เต้เต้เอ้าแจมโซโล่กีตาร์อะไรกันนะผมก็สดๆไปเลยนะครับลักษณะก็มึนๆงงๆนะก็สนุกมากครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ครับขอบคุณทางพี่บอมสินเจริญด้วยครับโหงานนั้นสนุกมากๆนะแล้วตัวเราก็เก่งๆด้วยนะไม่ได้ขึ้นเวทีนานนะครับเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงโควิดนะฮะจำได้เลยครับก่อนไปเล่นเนี่ยยังจะต้องตรวจ ATK แล้วก็ส่งผลตรวจโควิดให้อยู่เลยนะครับไม่ได้ขึ้นเวทีช่วงโควิดนี่ค่อนข้างนานนะครับแล้วก็อยู่ดีๆพอมันเริ่มซาแล้วแต่ว่ายังมีการตรวจ ATK อยู่นะแล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีครับพี่ๆวงสินเจริญบราเธอร์นะครับแล้วก็พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับโหน่ารักมากๆครับสนุกมากครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับ